นะฮะวันนี้อยู่กับผมครับ นัด AfterShock ก็อยากมาทำ challenge ที่ชื่อ challenge ของพี่เบลขอบสนามว่า เราขอโทษ ผมก็มีเรื่องที่อยากจะขอโทษอยู่เยอะอยู่นะ แต่ผมขอเอาเรื่องนี้ก็คือผมอยากขอโทษพ่อ เพราะว่าตอนสมัยผมมัธยม ผมรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียน ทำเรื่องอะไรหลายๆอย่างไว้เยอะมากๆ แล้วผมไม่ได้ขอโทษเขาเลย ผมก็อยากจะบอกว่าผมขอโทษพ่อมากๆนะ แต่ เดี๋ยวจากเนี้ย ผมจะเป็นคนดีให้พ่อเห็นแหละ ผมจะทำทุกอย่างที่ดี มาให้พ่อให้ได้ ก็ ผมขอท้า อีก3คนให้ช่วยทำ challenge นี้หน่อย ก็คือ 1 โบ๊ท steepfamily 2 น้องผมป้อง Ducky_P 3 แล้วก็ นิฟเลมอนิก ทำด้วยนะ ไปเจอกัน